รถแทรกเตอร์มัสซี่เฟอร์กูสันรุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีขาวที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรไทยในยุคใหม่ เป็นนวัตกรรมที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความทนทานที่เชื่อถือได้ รถแทรกเตอร์คันนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่นในเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัยและความสวยงามสะดุดตาด้วยสีขาวเงางาม แต่ยังมีสมรรถนะที่ตอบสนองการทำงานในไร่นาและการใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรจำนวนมากในประเทศไทยต่างคาดหวังกับรุ่นใหม่นี้เนื่องจากมัสซี่เฟอร์กูสันเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกในด้านเครื่องจักรกลการเกษตร การเปิดตัวปี สองพันยี่สิบหก จึงกลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง จุดเด่นอย่างแรกของรถแทรกเตอร์มัสซี่เฟอร์กูสัน สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มีพลังมากขึ้นแต่ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ติดตั้งมาพร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงอัจฉริยะช่วยเพิ่มแรงบิดและกำลังลากทำให้สามารถทำงานกับเครื่องมือการเกษตรหลากหลายชนิดได้อย่างราบรื่น แม้ในสภาพพื้นที่ที่ยากลำบากก็ยังคงมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังใส่ใจในสิ่งแวดล้อมด้วยการปล่อยไอเสียน้อยลงและสอดคล้องกับมาตรฐานสากล ห้องโดยสารของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ใช้งาน ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวาง กระจกใสให้ทัศนวิสัยรอบด้านเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ลดอาการเมื่อยล้าเมื่อต้องทำงานต่อเนื่องยาวนาน ระบบควบคุมเป็นแบบดิจิทัลใช้งานง่ายผ่านหน้าจอสัมผัสและยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลการทำงานหรือบำรุงรักษาได้ทันที สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เกษตรกรไทยทำงานได้อย่างสะดวกสบายและทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้รถแทรกเตอร์มัสซี่เฟอร์กูสัน สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับตามการใช้งานจริง ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายแม้สำหรับผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงานในพื้นที่ขรุขระ การออกแบบล้อและยางถูกพัฒนาให้สามารถยึดเกาะพื้นดินได้ดีขึ้นและทนทานต่อการใช้งานหนัก อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ติดตั้งมาในรุ่นนี้ รถแทรกเตอร์สามารถเก็บข้อมูลการใช้งาน วิเคราะห์การสิ้นเปลืองน้ำมัน และเสนอแนะวิธีการปรับปรุงการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ระบบ จี พี เอส และระบบนำทางที่แม่นยำช่วยให้เกษตรกรวางแผนการทำงานในแปลงนาได้ง่ายขึ้น ลดความผิดพลาดและเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้มัสซี่เฟอร์กูสัน สองพันยี่สิบหก กลายเป็นเครื่องจักรกลที่ไม่ใช่แค่แทรกเตอร์ธรรมดา แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ ดีไซน์ภายนอกของรถแทรกเตอร์สีขาวเงางามรุ่นนี้ยังถูกออกแบบให้สอดคล้องกับความทันสมัยและความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน สีขาวให้ความรู้สึกหรูหราสะอาดตาและแตกต่างจากแทรกเตอร์ทั่วไปที่มักใช้สีแดงหรือสีเขียว การเลือกสีนี้ทำให้รถโดดเด่นเมื่อจอดอยู่ในโชว์รูมหรือแม้แต่ในแปลงนา การเคลือบเงาพิเศษช่วยให้สีทนทานต่อแสงแดด ฝุ่นและสภาพแวดล้อมต่างๆได้อย่างยาวนาน สำหรับประเทศไทยที่มีภาคการเกษตรเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจ รถแทรกเตอร์รุ่นนี้จึงเป็นคำตอบที่ตรงใจ เพราะสามารถใช้ได้ทั้งในไร่อ้อย นาข้าวสวนยางพารา และพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ ความหลากหลายขององค์การใช้งานทำให้มัสซี่เฟอร์กูสัน สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเกษตรกรสามารถใช้เพียงคันเดียวในการทำงานหลายประเภท ลดต้นทุนและเพิ่มกำไรในระยะยาว การบำรุงรักษาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถูกออกแบบมาให้สะดวกขึ้น ชิ้นส่วนต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระบบง่ายต่อการตรวจสอบและซ่อมบำรุง ศูนย์บริการของมัสซี่เฟอร์กูสันในประเทศไทยก็มีเครือข่ายกว้างขวาง ทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าหากมีปัญหาสามารถเข้ารับบริการได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วรถแทรกเตอร์มัสซี่เฟอร์กูสัน สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรกลการเกษตร แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาภาคเกษตรกรรมไทยไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยสมรรถนะที่แข็งแกร่งดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจึงไม่น่าแปลกใจที่เกษตรกรจำนวนมากกำลังจับตามองและรอคอยการใช้งานจริงในภาคสนาม รถแทรกเตอร์คันนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการเกษตรไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน